มาพี่น้องมา ตอนนี้ลูกแมวเขาก็ออกลูกแล้วพี่น้อง นี่ นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง ออกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ก็น่าจะยังอีกอยู่พี่น้อง บ่ทันแน่ใจ นี่ ก็รอดเด้อพี่น้องเด้อ อย่างปลอดภัยพี่น้อง นี่ ลุ้นนำจนว่าหันพี่น้อง น่าจะคล้ายๆกับ ใจบ่ดีเลยพี่น้อง ที่แรก ใจบ่ดีเลยพี่น้อง ที่แรกพี่น้อง นี่ ผมลงคลิปไปอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิมาลงให้พี่น้องเบิ่ง ก็คล้ายๆกับบ่หายใจเลยพี่น้องเด้อ ครั้งแรกเลยพี่น้องเด้อ เอาไปมาหายใจพี่น้อง แม่มาแล้วพี่น้อง มันมีตัวเดียวบ่
ยังออกไม่หมด
ออกเลย นอนลง นอนลง นั่งเร็วๆ นั่งเร็วๆ ก็น่าจะออกตัวเดียวอยู่ ตอนนี้ก็ยังย่างหนไปหนมาอยู่พี่น้อง นี่ ออกเลยลูก ออกลูก เร็วๆ เออ มันจะน่ะ เอ๊ะ ออกง่ายๆ ออกง่ายๆ
ดูลูกมันนอนสิ
ตัวนึงก็หลับอยู่ เป็นบรรยากาศที่บ่ได้หาเบิ่งง่ายเด้อพี่น้องเด้อ ครั้งแรกในชีวิตของศิลปะเด้อพี่น้องเด้อ เออ ออกลูกเร็ว ลูกเร็ว เออ ลูกเร็ว ลูกเร็ว
พี่นั่งดูรออยู่แหละ
เออ
ตอนคลอดอีกตัว
ฮะ คลอดลูกเร็ว คลอดง่ายๆเด้อ คลอดง่ายๆเด้อ
อยากให้พี่อยู่ด้วยไง มาแล้วค่ะ ไหนลูก ให้พี่อยู่เป็นเพื่อน
โอ้ ในที่นอนลูกสาวพี่น้อง สาวเตี้ยสาวหอม
สีอะไร
สีหยังแม่
สีเหมือนไอ้มด รอขนแห้งก่อน
สี
สีว่าสีแม่เลยเหรอนี่
สีน้ำตาล
นี่อะสีเนี่ย
น้ำตาล
สีเงินเลยนี่ สีเงิน
ค่ะ ค่ะ ออกลูกสรุปก่อน
ประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ